ผู้ไปเบิ่งบ่ ลูกหลานมา ส่งอาหารประจำบ่
หลวงปู่ใจมีลูกสาวกับลูกเขยมาประจำผม กับหลานผมมาซุมื้อครับ
ก็ได้ปฏิบัติวัฏฐากเอาแต่แล้ว ผู้เฒ่าป่วย อาศัยอยู่บ้านอยู่ซองใกล้บ้านใกล้ซองใส่พี่ใส่น้องซอยพระซอย หยังไปน้ำก็ แต่พระยาก <coughs> อยากให้เป็นภาระของโยม ไวยาวัจกรทายกทายิกา พ่อออก แม่ออก นั่นนี่ออกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าผู้ให้กำเนิดผู้ให้กำเนิดถึงดีร้าย มาตาปิตุอุปัฏฐานังเนี่ย มารดาและบิดา นั่นเป็นพระเจ้าพระสงฆ์บิณฑบาตเลี้ยงชีพได้เด้ บิณฑบาตไปเลี้ยงได้ เป็นพ่อกับแม่แต่พ่อแม่เลี้ยงพ่อเนี่ยยังบ่แม่นพ่อแท้ก็บ่ได้เด้ล่ะ นั่น บุญคุณเลือดเนื้อเชื้อไขได้มาจาก คุณพ่อคุณแม่ หิมบ่ได้ นิสัยของประเทศพระพุทธศาสนา ค่าข้าวป้อนน้ำนม ก็ ค่าข้าวป้อนน้ำนม <coughs> ของพ่อ ของแม่เพิ่นเลี้ยงมาภายในทุกข์ทรมานลำบากตรากตรำ มันเพิ่นสิขาบ่ยากแล้วแต่อยู่ในท้องตีกำปั้นตีไปเดียวก็ไปแล้ว นั่น มันหักก็หักมาแต่ในท้องนี่ มันจะให้เสียสละ บวชให้แม่ในเด้อค่าข้าวป้อนน้ำนมบ่อย ไปเบียดก่อนเด้ ให้รู้จัก ฮีต12ของ14ฮีตนี้ของเปียกรู้จักประเพณีของ ทางโลกทางธรรมกันได้บวชกันบ่ได้บวชบ่รู้จักพิธี นั่น มันผู้สนใจศึกษาก็รู้จักหน่อย ก็ยังใครก็บ่ฮู้เสียเลยตัว มื้ออื่นก็จะแม่นวันพระอีกแล้ว นั่น ลูกหลานจักสิมาหลายปานใดบุญ พวกลูกพวกหลานผู้ใดมาเราก็พยายามเขี่ยวเข็นให้ ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะพักในวัดโดยเฉพาะเรื่องโทรศัพท์ ให้งดเว้น นั่นสิคัดออกได้หลายปานนี้ <laughs> บ่งอปานไหนเด้หลายปานนี้คัดออกได้เด้เลือกเอาได้เด้ นั่น แต่ผลหมากรากไม้บักขั้นสั้นมากๆบ่มันเอาทุกหน่วยไว้ ดกปานไหนสั้นลงมากก็เอาแต่หน่วยมันดีตัวใดมันแม่งทิ่มตัว นี่คือกันตัว ท่านเข้าไม้ท่านเข้ามาเข้าดงให้ถามข้าวหาไม้เนี่ย ท่านเข้า บ้านก็ถามข้าวหาคน ท่านเข้าวัดก็ถามข้าวหาพระ นั่น หลายตะไม้รำสิใส่กับบ่มี ตีไปหลายๆความตีไปหลายๆแนวตัว บ่มีปัญญาดอกคนทุกมือ บ่เอาความหมายของโบราณมาใส่ ตั้งแต่ตีความหมายรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี แค่นี้ยังบ่เข้าใจเว้ย รักลูกยังแพงตัวบัด แต่ยางแห้งหลาย เขาสินอนบ่อิ่ม <laughs> เอ้ยเลี้ยงมาไปไงทุกข์ยากลำบากทำท่าว่าไปโรงเรียนปานนี้จัง เลิกจากเล่นเกมไปบ่ <laughs> ส่วน หาความสุขบ่ได้ดอกเร่งปฏิบัติเข้าไป เฮ็ดงานเพิ่นก็มีความสุขบ่คือเว้าน้ำคนเด้ นั่น เว้าน้ำใจเจ้าของเว้าน้ำเพียรเจ้าของเว้าน้ำสมาธิเจ้าของเว้าน้ำพระพุทธเจ้าถ้าเทียบแล้ว เว้าน้ำความรู้พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้รู้คือใจรู้อยู่ รู้อยู่แก่ใจทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ นั่น รู้อยู่แต่คำนึงถึงได้หรือเสียเด้บัดนี้ ทำอะไรลงไปคำนึงถึงความได้ นั่น เบิ่งอย่างกับคำนึงถึงความได้กันเบิ่งเป็นนี่เบิ่งบ่เป็นก็เบิ่งเฉยๆนะ <laughs> ได้หยังล่ะบัดนี้ นั่นมันก็ได้หลายแนวเด้บัดนี้ นั่น <coughs> ว่านนี่ พญายร่วมก็ย่ำคือกันไว้บ้านพ่อก็ได้ อาหารก็หลายคือกันก็ย่ำ ห้ามเข้ากระตาว่าเด้ กินเองตะก้อนพร้อมเพียงยังหนากันตะก้อนนี่นั่น อันพ่อจำก็เฮ้ยจงสั่นนี่ผู้หยาบก็หยาบเด้ นั่น แล้วว่าคนน้องมากยากกันนะแต่ว่ายากบ่ยากก็เว้ากันซุมื้อซุมื้ออยู่ เว้ากันก็บ่ จาดซุมื้อก็บ่เตือนจักมื้อแน่ อันผู้ที่บ่ตื่น <laughs> จะไงจะได้บัดผลสุดท้ายสรุปเฮ็ดจังไดบัด นั่น อุเบกขาอันตัวบัดเมตตา ก็บอกสอนแล้วบัด กรุณามีเมตตามีกรุณา มุทิตา เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดบ่ได้จักอันจักแนวก็ลงไป อุเบกขาปล่อยว่างตัว นั่น คือที่ไปงูกินเขียดงูกินกบสิไปซอยงูหรือซอยกบ นะ กันซอยงู งูบ่ได้กินงูก็สิตาย นะ กันซอยเขียดงูบ่ได้กินก็สิตาย เอาไปมากก็ลงอุเบกขาแต่น่ะว่างเฉยแต่ก่อนตัวว่าว่างก็ว่างเฉย ไปสรุปคำเดียวสร้างหัวมัน ไปต้องหันตันแล้วจังแล้วสร้างหัวมันเนี่ย เข้าใจว่าสร้างหัวมัน อยากได้จังใดเฮ็ดเอาทำเอา <coughs> นั่น ซอยกันบ่ได้ <coughs> เพิ่งกันบ่ได้ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเด้ เร่งปฏิบัติเร่งปฏิบัติโอ้ย อุดมสมบูรณ์สมัยสมัยยากน้ำอุดมสมบูรณ์ ยากน้ำโลกิยะ เอาก็ปล่อยไปตามกาลตามเวลาตามสมัย ปล่อยไปตามลมลมพัดมาพัดไป นั่นเอง อารมณ์มันจรมาอารมณ์รักโลภ สุขกับทุกข์ละคนปนเปกัน มีมากก็เพื่อว่ามีอยากมีความสุขนะผลสุดท้ายก็เห็นทั้งนั้นแล้ว มีความสุขว่าเรามีซื้อเครื่องบินมากบ่ได้บิน ซื้อรถใหญ่ๆโกโก้เก๋ๆมาก บ่ได้แล่น มีความสุขว่าซั่นนะ สวยงาม เอาไปมากก็เฒ่าก็แก่นะ มีความสุขว่าซั่น หาแนวมาแต่งก็ได้ก็แต่งก็รอกแก่ได้ ผมตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังทองคนเอาอะไรบางแต่ละอย่างเด้ ได้ยินบ่ละนาค บ่ได้ยินก็ฟังพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจนั่นล่ะ บ่หาฟังครูบาอาจารย์ก็ได้ดอก ฟังเสียงพระพุทธเจ้านั่น ความตายของเรามันเที่ยงแล้ว นั่นบ่จากทองหลายความก็ทองอยู่แค่นั้นแล้ว ความตายของเรามันแน่นอนแล้วก่อนสิตายเอาหยังไปนั่งเตรียม เอาหยังไปนั่งเตรียมตัวก่อนตายเด้ อยากว่าเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมเสบียงเสบียงก่อนตายก็คือบุญ มันจังไหนบุญบ่เนี่ย นั่นพระเฮ็ดทุกเช้าทุกเช้าเห็นบ่เมื่อกี้ นั่นละบุญก็คือความสุขคือความสงบ บ่มีแนวใดจักแนวมันก็สงบมันก็สุขก็เบา คำเดียว บ่ให้ใจบ่มีหยัง เฮ็ดอยู่แต่บ่มี แนวของ ว่าไม่เฮ็ดให้กูน่ะมีหน้าที่ทำไปทำไปเอาหยังกันเพิ่งลมหายใจเข้าออกนะ คือบ่มีเราได้คือเฮ็ดน่ะ นั่งเบิ่งลมหายใจเข้าออก เฮ็ดหยังแต่บ่มีเราได้สิ นั่นมันตัดสอบกันมีปัญญาสอบก็ไปกิเลสสอบก็กิเลสมันก็จนปัญญามันก็ตอบได้ต้นตัวกิเลส ก็ได้ความปล่อยว่างได้ความเบาได้ความสบายตัว ทีนี้อาการของความสบายอาการการปล่อยว่างพุ่นนี้บัด เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงเป็นสรุปปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่น อ้าวแกรับพร สัพโล วาเว
วินิโมโต
เน โม โต
สัพพสันตาภ
สัพพสันตา ภ วะ
วา
เตโต
จิโต สัพพเวรม
มาเต
ติ กันโต
กั นโต เน
นิ
พุโต
พุโต
จ
จตุวังภ
ตุวังภ
วา
วะ
สัพพิ
เอ
ติโย
ติโย
วิวั
วิวั
ชชันตุสัพพ
จจันตุ ปะโร
โร โค
โค วินา
วินัส
ศ
ตุมา
มาเตภ
เต ภ
วัตวันต
วัตวันต รายโย
รายโย
สุขี
สุขี
ติ
ติ
ขายุโก
โกภ
ภ
วะ
วะ
ภิวา
อภิวา
ท
ทนาสิ
นาสิ
ริ
เรส
สเน
เน
จังวุ
จังวุ ธาป
ธา ป จา
จาย
ยโน
โน จัต
จัตตารโอ
ตา โร ธัมมา
ธรรมา
วั
วัฏ
ฏ
ั
ั
นติอายุวันโน
นติอายุวันโน
สุขั
สุขั
ง
ง
ภา
ภา
ลั
น อ้างพร้อมกัน
สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวก